สวัสดีครับคือช่อง Card Game Center นะครับ <laughs> ในวันนี้ก็มากับ Deck Profile Dragon World สาย Destroyer หรือมังกรมิติ Lost World นั่นแหละนะ แน่นอนสำหรับ Playmat ใช่ ผมสั่งมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะสำหรับ Playmat พื้นหลังด้านหลังเรานี้นะ จะเป็น Playmat ประจำช่องเราไปแล้วนะ ผมขอเลือกเป็น ประจำช่องเราไปเลยนะ เราจะเห็นอันนี้น่าจะทุก deck profile หรือทุก combo center จะไม่เกลือหรือ combo deck by center เนาะอ่ะก็ มาเริ่มกันที่ตอนนี้นะ deck profile สำหรับ Dragon World flag ก็เริ่มกันที่ Dragon World เนาะนั่นแหละ เรามี flag รันมาก่อนนะ ตอนนี้ก็ใช้ flag นี้ไปก่อนเป็น flag ของ เอส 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 ศูนย์ หนึ่ง นั่นแหละผมไม่รู้จะ flag อะไรละ แล้วก็ buddy เป็นมังกรมารโนเวจี Vanity Cry Destroyer นะ ก็แน่นอน ผมก็อยากจะเอาอาโกเนียเป็น buddy อยู่แล้วนะ แต่ว่า เอา Destroyer ไปก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ผมมีกันตั้งหกใบเนาะไม่ว่าผมจะมีอยู่แล้วหนึ่งใบ หรือจะสุ่มได้จาก center จะ center จะไม่เกินหนึ่งใบเนาะ ก็เลยแบบเอ้ยเหลือๆก็เลยแบบอ่ะงั้นเอาเป็น buddy แล้วกันเพราะอาโกเนียมันต้องใช้ใน deck ตั้งสี่ใบ ผมก็เลยมีไม่พอ รอผมมี promo จากงานแข่งร้านการ์ดก่อน เดี๋ยวอาจจะได้ฟอยล์อาโกเนียมามั้งถ้ามันมีนะ อ่า ก็อ่ะ นี่นะ flag กับ buddy ก็มาเริ่มกันที่แน่นอนเป็น deck ของมังกรมิติก็ต้องมีการ์ดสองใบนี้ก็คือ flag ของ Lost World สำหรับเทคความสามารถก็นั่นแหละ ทุกคนน่าจะต้องรู้กันดีอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะเป็น flag ที่นิยมใช้กันอยู่แล้วเนาะสำหรับ flag Lost World ก็บีลอสนั่นแหละเอามาแปะทับเมื่อจบ turn คู่แข่ง ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วผมมองไม่อธิบายมากมายเนาะสำหรับ flag Lost World เรามาอธิบายกันที่การ์ดใหม่กันดีกว่าสำหรับ มังกรมิติอาโกเนีย มาเริ่มกันที่อาโกเนียกันเลยสี่ใบไปเลย ผมใส่ไปเลยสี่ใบ มีความสามารถคือเมื่อการนี้เข้าสู่สนามเนี่ย เอ้ยเมื่อการนี้สามารถ call ได้แค่หนึ่งครั้งหนึ่ง turn แล้วก็เมื่อการเนี้ยลง drop จากความจากสนามนะ ที่มังกรมิติหนึ่งใบเปิดสี่เลือกสองขึ้นมือที่เหลือเข้า gauge เนาะไม่ต้องโชว์ให้ดู แล้วก็ใส่มังกรมิติโซลุนไปอีกสองใบ มีความสามารถ call cost การจ่ายหนึ่ง gauge นำ drop เข้า soul เนาะก็คือทิ้งมังกรมิติหนึ่งใบจากมือเหมือนกัน เพื่อเปิดดูการ์ดสามใบเรียงแล้วก็จั่วใช้ได้แค่หนึ่งครั้งหนึ่ง turn เนาะ ไปเป็น มังกรมิติอีละนะใส่ไปสองใบ สำหรับผมสองใบแค่นี้ก็พอแล้วเนาะสำหรับมังกรมิติอีละมีความสามารถก็คือเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีเนาะเปิดดูการ์ดสามใบบนสุดจากกองเลือกหนึ่งใบขึ้นมือเนาะที่เหลือไว้บนสุดหรือใต้กองเนาะซึ่งไอ้การ์ดตัวเนี้ยไอ้ monster ตัวเนี้ยมันมีความสามารถในการ combo กับ item คาเคียเราได้เนาะเพราะว่า skill เนี่ยมันไม่ติดหนึ่งครั้งหนึ่ง turn เนาะเป็นอะไรที่โคตรแจ่มแมวสำหรับมอนสำหรับอีละเลยเนาะเพราะว่ามันเปิดสามได้รัวๆเราสามารถฟาร์มได้รัวๆเลยเนาะ monster ใบใบต่อไปก็จะเป็น มังกรมิติ โอ ดี โอ ตัวนี้แหละเป็นตัวที่โคตรจะดีเลยสำหรับ deck นี้เนาะเป็นการ์ดที่มีความสามารถที่มีโอกาสโดนแบนสูงมาก ผมในมองมองในการไกลนะมีโอกาสโดนแบนสูงอยู่เหมือนกันนะก็คือมี skill counter act สามารถนำ monster มังกรมิติหนึ่งใบจาก หนึ่งใบบนสนามเราลง drop เนาะแล้วจ่ายพลังชีวิตสองพลังชีวิตสองหน่วย จากนั้นก็นำการ์ดหนึ่งใบจากกองเราลง drop ลง drop เสร็จปุ๊บสับกองสับกองเสร็จปุ๊บก็เอาการ์ดที่ลง drop ไปนั่นแหละไปเรียงไว้บนกองเนาะ จากนั้นก็ใช้ combo ต่อได้เลยว่าเองจะจั่วต่อหรืออะไรแน่นอนว่าผมมี combo combo หนึ่งก็คือ combo กับอาโกเนียเนี่ยแหละ ก็คือเอาอาโกเนียลง drop ใช่ไหมเราสามารถเลือกเทคได้ว่าจะเอาอะไรเกิดก่อนเนาะก็ตามก็ถ้าเกิดคนรู้อยู่แล้วก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะต่อไปเป็นมังกรมิกิมังกรมิติเดียวเดียวไก มีความสามารถนะ counter act อ่ะขอขออ่าน skill หน่อยผมลืมเหมือนกัน call การ์ดใบนี้ได้เมื่อเมื่อใน turn คู่แข่งเนาะและบนสนามมีมังกรมิติจากนั้นถ้าจากนั้นก็ย้ายการ์ดย้ายเป้ามาโจมตี การ์ดนี้เนี่ยแหละอ่ะแล้วก็เมื่อการ์ดเนี้ยถูกทำลายก็จั่วการ์ดหนึ่งใบเนาะถูกทำลายใน turn คู่แข่งเท่านั้นนะมันมันบอกอยู่เนาะ อ่ะต่อไปเป็นมังกรมิติ ฟีดมาตา ใส่ไปสามใบเนาะ สำหรับฟีดมาตาเนี่ยผมค่อนข้างใส่ไซส์สามไปเยอะเนาะผมก็เลยใส่ไปแค่หนึ่งไปแค่สามใบพอสำหรับฟีดมาตาก็คือมันเข้าสู่สนามครับมีมังกรมิติใบอื่นจั่วนั่นแหละ เงื่อนไขก็คือผมเพราะว่าเวลาที่ผมเล่นบางทีเนี่ยผมอีละมันจะชอบขึ้นมาบางทีอีละขึ้นมาก่อนอย่างเงี้ยแล้วเราต้องการใช้อีละในการฟาร์มแล้วไอ้นี้มันขึ้นมาทีหลังมันทำให้ผมแบบเออละอายใจจริงๆว่าเออกูมีแต่กูไม่ได้ฟาร์มเนาะ ก็ นั่นแหละนะต่อไป monster เป็น มังกรมิติเอสกิโมเนาะมีความสามารถก็คือเมื่อการนี้เข้าสู่สนามเราได้รับพลังชีวิตตามจำนวน monster บนมังกรมิติบนสนามเราที่ผมใส่ติดมาก็คือไอ เอส ซี พี ศูนย์ หนึ่งเนี่ยผมเปิดไปแค่หนึ่งบล็อกซึ่งไอ้ monster ที่จำเป็นจำเป็นผมก็ไม่ค่อยมีซื้อแยกถามว่าซื้อแยกดีไหมผมว่าผมค่อนข้างว่าผมไปเน้นกาก้าดีกว่าในการซื้อแยกเพราะว่าที่จริงใน เอส ซี พี เนี่ยของใช้ระยะยาวมันไม่มีแค่ decoding นั่นแหละที่มันใช้ระยะยาวที่ นะนะนะ เอาใหม่เอาใหม่ สำหรับ เอส ซี พี ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยของใช้ระระยะยาวเนี่ยมัน มันเป็นแค่ Decoding อะเนาะผมก็เลยเออไม่ต้องเก็บมากแล้วกันนะต่อไปเป็นมังกรมิติ เอ่ออาร์พิสทอสมีความสามารถคือ call cost การจ่ายหนึ่ง gauge นะเข้าสนามเปิดสามเลือกมังกรมิติหรือ Lost World หนึ่งใบขึ้นมือแล้วที่เหลือลง drop ที่เป็นว่ามังกรมิตินี่เป็น monster เนาะบังคับนะก็หมดไปแล้วเวทสำหรับ monster ก็มีอยู่แค่เท่านี้เนาะ ต่อไปไปที่เวทมนต์ เวทมนต์ก็เริ่มกันที่ Lost of D ก่อนเลยสามใบ นะ Lost of D มีความสามารถในการหยิบ monster มังกรมิติหรือ Lost World จาก drop เนาะเพราะว่าผมเป็นคนชื่นชอบในการหยิบ drop แล้วก็จั่วแง่ ต่อไปเป็น ของ ใหม่เลย Destruction ใส่ไปสี่ใบ สำหรับ Destruction เนี่ยเออมี cast cost อยู่ที่การทำลายมังกรมิติหนึ่งใบเนาะบนสนามเราเคาน์เตอร์ได้รับได้รับหนึ่ง life แล้วก็จั่วการ์ดสองใบผมใส่ไปสี่ใบเลยเพราะว่า มันเป็นการ์ดจั่วที่มีอเนกประสงค์แล้วก็สามารถจุกได้เนาะมันคล้ายๆแบ็คไม่ใช่แบ็คดิมันคล้ายๆการ์ดของ Darkness Dragon World สายโมอยู่มันสามารถจุกจุกได้อะจุก monster ในช่องกลางทิ้งได้เนาะ อ่ะก็เก็บก่อน ต่อไปเป็น Time Cells แน่นอนว่ามีการจ่ายเลือดเนาะเราก็นั่นแหละมันจ่ายเลือดหนักด้วยแหละเพราะว่า cast cost ค่อนข้างแพงเนาะถ้าเกิดเรายังมีเลือดสักแปดอย่างเงี้ยก็ เอ่อมี cast cost อยู่ที่การจ่ายสอง gauge พลังชีวิตสองหน่วยจั่วการ์ดสองใบนั่นแหละเอามาจั่วนั่นแหละสำหรับ Time Cell ต่อไปก็เป็นมังกรสวรรค์ชั้นฟ้าผมก็เอามาจั่วอีกเช่นกัน ไล่ได้เมื่อ drop มีสิบใบหรือต่ำหรือหรือต่ำกว่านะแล้วก็ cast cost จ่ายหนึ่ง gauge หนึ่ง life นำสามใบจาก drop กลับไปใต้กองแล้วก็จั่วการ์ดสองใบ การ์ดจั่วนี่เยอะมากครับ deck นี้เพราะว่าเราต้องฟาร์มเนาะ แน่นอนว่าถ้าเกิดเรามีฟาร์มเราก็ต้องมีขัดเขาเนาะเพื่อเราจะได้ปลดล็อตเร็วๆเนาะก็คือ Royalty กาก้านี่ถ้าเกิด call สามใบนี่รีบปาได้เลยเนาะเพราะว่ามันเหมือนเป็นการขัดเกมเขาอย่างหนึ่งคือเขาจะตีต่อไม่ได้เพราะว่ากาก้ามันเน้น call ตีเนาะ ความสามารถผมไม่อธิบายเยอะทุกคนเขาเขารู้กันดีอยู่แล้วนะสำหรับ Royalty ต่อไปเป็น Dago Trap นี่เลยการ์ด การ์ดโคจะขัดกาก้าเลยเนาะสำหรับ Dago Trap มีความสามารถคือหนึ่ง gauge สอง life ยกห้ามการ์ดหนึ่งใบบนสนามของคู่แข่งโจมตีเนาะก็นั่นแหละเอามาขัด ยังไม่หมดหรอกการ์ดป้องกันอะ <laughs> ถามว่ามันใส่เยอะไปไหมผมก็รู้สึกว่าค่อนข้างเยอะแต่ถามว่าอเนกประสงค์มันก็มีเนาะเพราะมันทำให้เราปลด Lost ได้ไวต่อไปเป็น Decoding สามใบไล่ได้ใน turn คู่แข่งเคาน์เตอร์นำสองใบบนสุดเข้าสู่ช่อง gauge จากนั้น เริ่มมังกรเริ่มมังกรมิติหนึ่งใบบนสนามการนั้นยังคงอยู่ในสนามเนาะ ต่อไปเป็น Discap Ghost มี cast cost อยู่ที่การทำลายมังกรมิติกี่ใบก็ได้บนสนามเรา ก็มีความสามารถคือจั่วแล้วก็ได้ heal ตามจำนวนการ์ดที่ถูกทำลายไปนั่นแหละ ผมใส่ไปสองใบ ต่อไปเป็น D Barrier ยกเลิกเนาะ ร่ายได้เมื่อมีมังกรมิติบนสนาม แล้วก็ยกเลิกตีจั่ว เราต้องฟาร์มด้วยนะ ยกเลิกไม่พอก็ต้องจั่ว ต่อไปเป็นการ์ดที่ผมคิดว่าผมนะเป็นการ์ดกันที่ใส่เยอะที่สุดละสำหรับ D Alternation มีความสามารถก็คือ ใน turn คู่แข่งเนาะถ้าการนี้ถ้า เออเราสามารถอะไรนะ ใน turn คู่แข่งสามารถใช้ได้ถ้ามีมังกรมิติบนสนาม เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีจากนั้น หากตีสามครั้งมากกว่าจบ phase เลยโคตรดี ซึ่งผมก็เป็นคนเคยเล่นอาโทล่าเนาะการจบ phase ผมก็ค่อนข้างเซียนนิดนึง เพราะว่าอาโทล่ามันต้องยืนกลาง ซึ่งโอ้โหผมมาเล่นลอสก็พอรู้เลยเนาะต่อไปเป็น คลื่นมังกรจอมมารฟ้าคำลนกับ D Together ก็นั่นแหละของติดไอ้ฟ้าคำลนมาแน่นอนละหนึ่งใบ ก็มี cast cost การจ่ายสอง gauge แล้วเผา all board แล้วก็จั่วตามที่เผาไปนั่นแหละ เผาคู่แข่งนะไม่ใช่เผาเรา แล้วก็ D Together ที่จริงก็อยากจะใส่สองถึงสามใบอยู่นะแต่นั่นแหละ ผมสุ่มได้ใบเดียวงบก็ผมคิดว่าเก็บคิดว่าไว้ทีหลังดีกว่าสำหรับ D Together ผมยังไม่รีบตอนนี้ เพราะว่าแค่ของของ S-BT ศูนย์สอง ก็มันก็จัดได้เยอะแล้วอะ่ะ คือใครจะใส่เป็นใบอื่นก็ได้นะ เพราะว่าการ์ดน่าใส่ก็มีเยอะแยะเนาะผมว่าเนาะแต่ผมเลือกของเป็น D Together ดีกว่า เพราะว่า การ์ดใบนี้ก็สามารถทำลายขัดเกมเขาได้อยู่เหมือนกันเนาะ มันสามารถจุกช่องกลางได้ด้วยแหละ เพราะมันหลบ penetrate ได้นะเพราะมันเป็น skill counter อ่ะ มี skill cast cost ทำลาย monster หนึ่งใบทำลาย monster มังกรมิติหนึ่งใบบนสนามเคาน์เตอร์ทำลายการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่ง จากนั้นนำใบบนสุดเข้าสู่ gauge ฟื้นหนึ่ง life และจั่วหนึ่งใบนะ ต่อไปเป็นเวทมนต์ใบสุดท้ายของ deck ละ Machining Sacrifice อ่า เป็นเวทมนต์ของ Chaos นะ เป็นโวที่ผมโคตรจะเกลียดเลย <laughs> แต่ผมก็ต้องยืมพลังของ Chaos มาใช้อะเนาะ อ่ะ รายการนี้ได้ใน turn คู่แข่งเท่านั้น เอ่อ cast cost ก็คือนำ monster หนึ่งใบบนสนามลงช่อง drop แล้วก็ counter call monster size สามจาก drop เราหนึ่งใบ โดยจ่าย cost ซึ่ง deck นี้ไซส์สามค่อนข้างเยอะเนาะ ก็เลยต้องใส่ติดไว้เพื่อมาเป็นจุกเหลี่ยมแบบ Chaos นั่นแหละนะ ต่อไปไปที่ item เป็นการ์ดใบสุดท้ายของฝั่ง Dragon World แล้วเนาะ ก็คือมังกรมิติคาเคลียส เอ่อ Equip Cost คือจ่ายหนึ่ง life counter act ใน attack phase ของเราเลือก monster มังกรมิติหนึ่งใบ บนสนามเรา rest การ์ดใบนี้และ stand การ์ดใบนั้นเพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นแหละนะใส่ไปสามใบเลย ต่อไปมาดูที่ฝั่งของ Lost World กันบ้างดีกว่าเนาะ ทางฝั่งของ Lost World ก็เริ่มต้นมาด้วย buddy ของเรา มังกรมารเวจีเวนตี้ไคเดสทอยเยอร์สี่ใบ แน่นอนเป็น buddy ใส่สี่อนาคตอาจจะสองถึงสามเนาะแต่ตอนนี้ใส่สี่ไปก่อนเนาะ เป็นตัวที่ห้ามเขา heal นะ แล้วก็ ไม่ถูกทำลายแล้วก็เอาของเขาลง drop นั่นแหละ ก็คือ skill Dimension Door Origin มี skill Double Attack ด้วย ต่อไปเป็น Vanity Cry Destroyer The School ใส่ไปสองใบ คือจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ อนาคตผมว่าสักหนึ่งใบเนี่ย น่าจะกำลังดีก็มีติดกันไว้ เป็นตัวที่ตีแรงแล้วก็เผาบอร์ดเขาเนาะ แล้วก็ไม่ถูกทำลายไม่ถูก rest ด้วยนะสำหรับตัว Vanity Cry Destroyer The School เนี่ย ถามว่าถ้าสุ่มไม่ได้ ถ้าเกิดสำหรับคนที่ไม่ได้สุ่ม เอส ซี พี เนี่ย มีตัวให้ใส่เยอะแยะนะ ผมว่า เพราะว่าใน บี ที ศูนย์สอง เนี่ย มี Elongate Illusion ก็น่าใส่เพิ่มเหมือนกันเนาะ อ่ะ ก็ไหนก็พูดแล้ว ผมก็บอกไปเลยแล้วกัน Elongate Illusion สองใบ ที่จริงผมเคยใส่สี่นะ แต่มันทำให้ deck หมดเร็ว แต่ว่ามันก็ฟาร์ม มันก็ฟาร์มแล้วก็ตัดเกมหรือทำให้เราโกงกว่าเดิมเร็วขึ้นนะง่ายๆเลยนะ ก็คือเมื่อการนี้ตีจั่วก็แล้วมันแล้วมันมี skill Triple Attack ไง มันก็เลยแบบฟาร์มหนักนิดนึงนะ ก็ต่อไปเป็น เพชรวาวอ่ะเพชรวาวนี่เป็นตัวที่เอาไว้ยืนกลางได้ดีเนาะ ก็มีความสามารถก็คือนำสองใบจาก drop เนี่ยเข้าสู่ soul การ์ดใบนี้นะนำการ์ดสองใบจาก drop แล้วจ่ายหนึ่ง gauge มีทิปมีสี่ skill แดงก็คือ Penetrate Double Attack Soulguard Counter Attack เนาะ นี่ตัวนี้เลยเดลกายซาไซส์เป็นตัวที่ผมใส่แล้วก็รู้สึกว่าดีเพราะว่ามันเป็นตัวล้างเทคนี่แหละ มันมีความสามารถล้างเทคแล้วก็ทำลายเนาะ แล้วก็มี skill Double Attack เพิ่มมาช่วยตีได้ ถ้าเกิดใครไม่มี The School เนี่ยก็ใส่นี้ก็ได้เนาะ ต่อไป item ปืนมารอเวจีลอตเลดบัสเตอร์ผมขอติดมาสักหนึ่งใบนั่นแหละ เพราะว่าผมเป็นสายชอบทิ้งการ์ดบนมือฝั่งคู่แข่ง แน่นอนว่าเป็นอะไรที่โคตรถูกใจเวลาเขาไม่มีมือเล่นนะฮะ แต่ถ้าเกิดมือหนานี่ผมผมว่าตีให้ตายๆไปเถอะนะ <laughs> ก็นะมีความสามารถคือเมื่อการ์ดใบนี้คู่แข่ง เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีคู่แข่งทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบแล้วเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ ถึงเมื่อถึงคู่แข่งจะไม่มีการ์ดได้ทิ้งนะแต่เราก็ยังได้จั่วได้เนาะแล้วก็มี skill Double Attack เนาะสำหรับปืนมารอเวจีลอตเลดบัสเตอร์ผมค่อนข้างพูดเร็วเนาะเพราะว่า deck มันเยอะสำหรับเวทมนต์ก็เริ่มกันที่ Dimension Jamming สองใบ ที่จริงผมก็เซียนอยากจะใส่สักสี่นะ แต่ว่าเวทมันเยอะเกินก็เอาแค่สองพอเนาะสำหรับ Dimension Jamming มี skill Counter คู่แข่งเรียกทิ้งการ์ดสองใบ แล้วก็ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งหนึ่ง turn เนาะสำหรับ Dimension Jamming เนี่ยถ้าคู่แข่งมือเหลือหนึ่งใช้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันบอกว่าทิ้งมือสองใบนะ มันไม่ได้บอกว่าไม่เกินสองใบเนาะอ่ะต่อไปเป็น Dimension Light Stream สองใบ มีการปรับ เอ้ย มันมีความสามารถคือปรับเลือดเขาหรือ heal เลือดเราเป็นสิบนั่นแหละ ต่อไปเป็น Dimension Draw แน่นอนว่าเราก็ต้องฟาร์มเนาะ เป็น Lost ไม่งั้นเราจะเล่น เราจะไม่มีของเล่น ใส่ไปสามใบ มีความสามารถคือจั่วสามทิ้งสอง ต่อไปเป็นการ์ดกัน อ่ะ Dimension Absorb มีความสามารถคือไล่ได้ใน turn คู่แข่งนั่นแหละ เคาน์เตอร์ยกเลิกตี ยิงเข้าสองหน่วย เรา heal สองหน่วย แล้วก็ Vanity Sales มีความสามารถคือเคาน์เตอร์เลือกสองอย่างจากด้านล่างนี้เนาะ ก็คือจะไม่ได้รับความเสียหายจากไม้ตายหรือใช้ skill ยกเลิกการโจมตีธรรมดาก็ได้เนาะ อ่ะ มันยังไม่หมดอะเวทอะมันยังมี Dimension Revive มีความสามารถคือ call monster หนึ่งใบจากช่อง drop เรานะ โดยจ่าย call cost แล้วก็โจโจเธอนั้นได้รับสอง critical บวกสอง cri นี่หว่าอ่ะไอที่ call มาใหม่อ่ะไอ call ด้วยความสามารถเนี้ยบวกสอง cri อ่ะใช้ได้แค่หนึ่งครั้งหนึ่ง turn เอามาหยิบมอนในโวเก่ามาฟาร์มก็ได้เนาะมันมีประโยชน์เยอะมากเลย แล้วต่อไปสองใบสุดท้ายก็แน่นอนอ่ะไม่มีไม่ได้สำหรับไม้ตาย Vanity Zero Blazer นะมีความสามารถก็คือไล่ได้มันมี Lost Vader สองใบ Cast Cost จ่ายสามเตะสาม gauge สร้างสิบหน่วย จบไปเลยนะ ปิดไปเลยสำหรับ Vanity Zero Blazer นะ ก็อ่ะสำหรับ Deck Profile เนาะ Dragon Lost Dragon World กับ Lost World ก็จบกันเพียงเท่านี้เนาะอ่ะเอาแฟกไว้นะ เดี๋ยวไม่เดี๋ยวสับสนเนาะ Dragon World กับ Lost World ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้เนาะถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Card Game Center ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again เจนครับ บาย
いつも挑戦的な自分でいたいから無謀だと笑われてもいざ直感的に。